สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้เล่าธรรมเสนอเป็นตอนที่3แล้วนะคะ วันนี้ขอเสนอเรื่องจากพระสุตตันตปิฎกเล่ม1ทีฆนิกาย สีลขันธวรรค ต่อจากตอนที่2ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมแก่ภิกษุ พรหมทัตตมาณพ อันเป็นศิษย์ของสุปปปิยปริพาชกกล่าวชมพระพุทธเจ้า ชมพระธรรม ชมพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าได้แสดงถึงศีลที่พระพุทธเจ้าทรงถืออยู่ แก่ภิกษุทั้งหลาย ซึ่งศีลที่ถือนั้นเปรียบเป็นความดีเพียงเล็กน้อยที่ปุถุชนเหล่านั้นกล่าวชม ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นถามพระพุทธเจ้าว่ายังมีธรรมอื่นอีกหรือไม่ที่พวกข้าพระพุทธเจ้ายังไม่รู้ไม่เห็น พระพุทธเจ้าตรัสต่อไปว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ยังมีธรรมอย่างอื่นอีก แลที่ลึกซึ้งเห็นได้ยาก รู้ตามได้ยาก สงบ ประณีต จะคาดคะเนเอาไม่ได้ ละเอียด รู้ได้เฉพาะบัณฑิต ซึ่งตถาคตทำให้แจ้งด้วยปัญญา แล้วสอนผู้อื่นให้รู้แจ้ง ดูกรภิกษุทั้งหลาย พระธรรมเหล่านั้นเป็นไฉน ดูกรภิกษุทั้งหลาย มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง กำหนดขันธ์ส่วนอดีต มีความเห็นไปตามขันธ์ส่วนอดีต ปรารภขันธ์ส่วนอดีต กล่าวคำแสดงทิฏฐิหลายชนิด ด้วยเหตุ18ประการ แบ่งเป็น สัสสตทิฏฐิ4ประการ มีทิฏฐิว่าเที่ยงบัญญัติอัตตาและโลกว่าเที่ยง 1. พราหมณ์พวกหนึ่ง เห็นว่าตัวตนหรืออัตตาและโลกเที่ยง เพราะระลึกชาติได้ตั้งแต่ชาติเดียวถึงแสนชาติ 2. พราหมณ์พวกหนึ่ง เห็นว่าตัวตนและโลกเที่ยง เพราะระลึกชาติได้เป็นกัปกัปตั้งแต่กัปเดียวถึง10 กัป 3. พราหมณ์พวกหนึ่งเห็นว่า ตัวตนและโลกเที่ยง เพราะระลึกชาติได้มากกัปตั้งแต่10 กัปถึง40 กัป 4. พราหมณ์พวกหนึ่งเป็นนักเดา เดาเอาตามความคาดคะเนว่าโลกเที่ยง อีกทั้งยังแบ่งเป็นเอกัจจสัสสติกะทิฏฐิ4ประการ คือมีทิฏฐิว่าไม่เที่ยง บัญญัติอัตตา และโลกว่าไม่เที่ยง 5. พราหมณ์พวกหนึ่ง เห็นว่าพระพรหมเที่ยง แต่พวกเราที่พระพรหมสร้างไม่เที่ยง 6. พราหมณ์พวกหนึ่ง เห็นว่าเทวดาอื่นเที่ยง แต่พวกที่มีโทษเพราะเล่นสนุกสนานนั้นไม่เที่ยง พราหมณ์พวกหนึ่งเห็นว่าเทวดาพวกอื่นเที่ยง แต่พวกที่มีโทษเพราะคิดร้ายผู้อื่นไม่เที่ยง 8. พราหมณ์พวกหนึ่งเป็นนักเดา เดาตามความคาดคะเนว่าตัวตนฝ่ายกายไม่เที่ยง ตัวตนฝ่ายจิตเที่ยง อีกทั้งยังแบ่งเป็นอันตานันติกะทิฏฐิ4ประการคือ มีทิฏฐิว่าไม่เที่ยง บัญญัติอัตตา และโลกว่าไม่เที่ยง เห็นว่ามีที่สุดและไม่มีที่สุด 9. พราหมณ์พวกหนึ่งเห็นว่าโลกมีที่สุด 10. พราหมณ์พวกหนึ่งเห็นว่าโลกไม่มีที่สุด 11. พราหมณ์พวกหนึ่งเห็นว่าโลกมีที่สุด เฉพาะด้านบนกับด้านล่าง หรือด้านกลาง หรือด้านขวางไม่มีที่สิ้นสุด 12. พราหมณ์พวกหนึ่งเป็นนักเดา เดาตามการคาดคะเนว่าโลกมีที่สุดก็ไม่ใช่ ไม่มีที่สุดก็ไม่ใช่ 13. พราหมณ์พวกหนึ่งกล่าววาจาดิ้นได้ ไม่ตายตัวเหมือนปลาไหล เขาไม่รู้ชัดว่าสิ่งนี้เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เขาจักไม่พยากรณ์ จะตอบตามที่ผู้ถามอยากให้เป็น 14. พราหมณ์พวกหนึ่งเกรงว่าจะพูดปด จึงพูดปฏิเสธว่าอย่างนี้ก็ไม่ใช่ อย่างนั้นก็ไม่ใช่ อย่างอื่นก็ไม่ใช่ หรือมีอะไรก็ไม่ใช่ 15. พราหมณ์พวกหนึ่งเกรงว่าจะยึดถือ เพราะเขานั้นเป็นผู้ถือตน ว่าตนนั้นไม่ยึดถือ เป็นผู้ไม่เชื่อ จึงพูดปฏิเสธว่าตนนั้นยึดถือ 16. พราหมณ์พวกหนึ่งเกรงว่าจะถูกซักถาม จึงพูดปฏิเสธว่าอย่างนั้นไม่ใช่ อย่างนี้ก็ไม่ใช่ อย่างอื่นก็ไม่ใช่ 17. พราหมณ์พวกหนึ่ง เพราะโง่เขลาไม่รู้จักกุศลหรืออกุศล เกรงว่าคนจักไม่ศรัทธา จึงพูดปฏิเสธอย่างนี้ก็ไม่ใช่ อย่างนั้นก็ไม่ใช่ อย่างอื่นก็ไม่ใช่ 18. พราหมณ์พวกหนึ่งเห็นว่าสิ่งต่างๆมีขึ้นเอง ไม่มีเหตุปัจจัยใดๆทำให้เกิดขึ้น ดูกรภิกษุทั้งหลาย เรื่องนี้ตถาคตรู้ชัดว่าฐานะที่ตั้งแห่งทิฏฐิเหล่านี้ บุคคลถืออย่างนั้นแล้ว ยึดอย่างนั้นแล้ว ย่อมมีคติอย่างนั้น มีภพเบื้องหน้าอย่างนั้น และตถาคตย่อมรู้เหตุนั้นชัด ทั้งรู้ชัดยิ่งกว่านั้น ทั้งไม่ยึดมั่นความรู้ชัดนั้นด้วย เมื่อไม่ยึดมั่น ก็ทราบความเกิดขึ้น ความดับไป คุณและโทษของเวทนาทั้งหลาย กับทั้งอุบาย เป็นเครื่องออกไปจากเวทนาเหล่านั้น ตามความเป็นจริง จึงทราบความดับได้เฉพาะตน ดูกรภิกษุทั้งหลาย เพราะไม่ยึดมั่น ตถาคตจึงหลุดพ้น ดูกรภิกษุทั้งหลาย ธรรมเหล่านี้แลที่ลึกซึ้ง เห็นได้ยาก รู้ตามได้ยาก สงบ ประณีต จะคาดคะเนเอาไม่ได้ ละเอียด รู้ได้เฉพาะบัณฑิต ซึ่งตถาคตทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วสอนผู้อื่นให้รู้แจ้ง ที่เป็นเหตุให้กล่าวชมตถาคตตามความจริงโดยชอบ